สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัด
มากวน
ปู่ บ้านนาเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย
เพราะว่าเฮ็ดไปก็เฮ็ดไป ซื้อไปแน่ซั่นล่ะแต่ตำราก็ทิ่มไปบ่ค่อยได้สนใจนะบัดนี้ก็เลยมาได้อันนี้มาบัดนี้ก็เลยมาเศร้าหาใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาเฮ็ดตำราใหม่
มาเฮ็ดตำราใหม่มาเศร้าหาใหม่
หาใหม่สูตรใหม่แม่นบ่ค่ะ
แองนี่ก็เบิ่งมาตั้งแต่โดดแล้วล่ะ
ค่ะ
เบิ่งมาแต่โดดแล้วตั้งแต่พุ่นตั้งแต่ผีเรือล่มพุ่น
ปู่ได้เปิดได้เปิดอันนั้นบ่
แต่กี้บ่ทันเฮ็ดหยังแต่กี้บ่ทันเฮ็ดหยังแต่เบิ่งอย่างเดียว
ได้เปิด YouTube บ่ ได้เปิด YouTube บ่
บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังดอกแต่กี้ก็เข้ามาอยู่นี่ใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี60พุ่นเนาะ
60
กระโดดแล้วเด้
เจ๊แดงเปิดอันช่องปี62ค่ะปีปลายปีปี61
ปีเฮ็ดได้อยู่ 20ถึง23
ปี61 เจ๊แดงเฮ็ดเนาะ
ช่ วงนั้นที่เพิ่นออกคลิปกันอยู่
ผีเรือล่ม
ทางอันผีเรือล่มก็เบิ่งล่ะ
ผีเรือล่ม
ทางบ้านเฮาเบิ่งหลายเด้
ค่ะบ่
ทางนี้เขาเจ้าเว้ากันหลายเด้
อ๋อแต่ว่าบ่รู้จัก
สมัยตะกี้
แต่ว่าบ่ฮู้จักดอกจักแม่นไผ
สมัยแต่ก่อนบ่รู้จักว่าเจ๊แดง
แม่นเพราะว่าบ่ได้เปิดเผยหน้าเด้
บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักว่าบ่ฮู้จักอยู่แต่ว่าจักเป็นคนบ้านใดบ่จักก็เบิ่งตั้งแต่อันนี้ล่ะเขาเจ้าก็เว้ากันอยู่ว่าโอ้ยเลข
ค่ะ แต่ก่อนเว้าไทยเด้
โอ้เจ๊แดงแล้วเปิดเผยหน้าบ่วะ
บ่เอาแต่คลิปไปแหม แอดมินถ่ายส่งไปให้เจ๊แดงอยู่ภูเก็ตพู้น
ก็อัน แต่ว่าการเห็นเขาเจ้าไปถ่ายอยู่ก็พากันเบิ่งซุมอยู่นี่เขาเจ้าก็เบิ่งไทบ้านเขาเจ้าก็เว้ากันอยู่
เพิ่นเว้าแต่ไทย
ส่วนเด็กเขาเจ้าเว้ากันตั้งแต่พุ่นล่ะแต่เขาเจ้าว่าโอ้เขาเจ้าถือเลขดูๆได้ว่าซั่น ว่าคลิปอันที่เพิ่นออก YouTube มาอันอยู่ถ่ายอยู่ผีเรือล่มคนก็เบิ่งคนก็เว้ากันอยู่
วัดผีเรือล่ม
ก็คนก็รู้จักมาแต่พุ่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่รู้จักว่าเป็นไผดอกแต่ว่าคนก็ว่าแต่เจ๊แดงเจ๊แดงแล้วว่าซั่น เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเว้ากันนะ
ค่ะ
ซุมนี้ก็คุยกันอยู่ว่าซั่นได้คลิปออกมาจังซี่เขาเจ้าได้ตัวใดฮึ เขาเจ้าได้ตัวใดดอกเขาเจ้าไปซ่องอยู่ข้างเรือเฮาก็บ่เห็น
คลิปที่เรือล่มนั่น
สองข้างเรือ
เข้า3 งวด4งวดซ้อนตั้งแต่เพิ่นก็ขึ้นมามันเหี้ยน
แต่ คือว่ามันตะโดนแห้งแล้วนะเบิ่งว่าตะโดนแล้ว
เนาะ
บ่
โอ้แต่ที่แรกเพิ่นเลยหั่นค่ะ
เข้าที่แรกเข้า3-4งวดซ้อนแต่ว่
มันทีมันเหี้ยนเนาะ
ตะโดนแล้ว
านอกนั้นเขาเจ้าก็ไปลูบเอาแล้วเขาเจ้าจ้องอยู่ทางบ้านเขาเจ้าย่องจ้องอยู่ทางบ้านเขาเจ้าก็มีโชคก็ถูก
ตะกี้มันบ่มีหยัง
บานนี้ก็เลยมาเฮ็ดก็เลยมาได้น้องแนวนี่ก็เลย
อ๋อ
ได้มามื้อที่แรกได้ มา3มื้อ เฮาก็บ่จักอีหยังเนาะจักเฮ็ดจังไดเนาะบ่รู้จักอีหยัง
งั้น
อืม
อีก3มื้อเลขสิออกนี่ได้มื้อนี้อีก3มื้อเลขสิออกเฮ็ดจังไดฮึ
ค่ะ
ได้น้องแมวบ่ปู่
เขาเจ้าว่าน้องแมวมันเฮ็ดเอาเลขเด้อว่าซั่นเอ้าเฮ็ดจังไดเนาะบาดเนาะก็บ่ได้ทันถามผู้ใดเด้
ค่ะ
เพิ่นถามผู้ใดเพราะว่ามันก็บ่ทันแห้งตากแห้งอยู่ก็นั่งเฝ้าย้านแต่นกแต่หนูมากิน ยามมื้อแลงมาเฮ็ดจังไดก็มา เฮ็ดจังไดก็บ่เป็นก็มาก็มาเอาเลขเลยบาดมันก็บ่ได้แล้วเนาะพอเฮ็ดอีหยังบ่นั่นเนาะมันใหม่อยู่เนาะ
อืมเฮ็ดบ่ถูก เฮ็ดบ่ถูกเฮ็ดบ่เป็น
ใหม่ๆสดๆอยู่บ่ทันแห้งอยู่บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลยสากก็ตากก็บ่ทันแห้งอยู่ บาดนี้ก็เลยว่าก็เลยไปถามอาจารย์วัดป่าบัดนี้ มันก็มาตรงเลข25บัดนี้เลข25นี่มันเป็นเลขเขากันเด้ว่าซั่นเขาบ่ขายเด้ว่าซั่น เอ้า เขา แต่ว่าเจ้าขายเท่าใดข้อยขายอยู่ข้อยขาย 35% ว่าซั่น โอ้ย 35% ก็เลยซื้อไว้ 20,000 มันก็ได้
อืม
7,000 เขาขายเขาจ่ายหมื่นละ 3,500
อื ม
โอ้เนาะ
70% ก็บ่แม่น
อืม
50% เฮาก็ว่ามันหนักแล้ว
ค่ะ
อันหนักกว่าหั้นอีก 35% เนี่ยโอ
แต่ปานนั้นยังซื้ออยู่ติ
้ยขายเลย ก็ซื้อไว้
คนเฮาเนาะก็ซื้อกันไม่ถือเนาะ
ก็ได้มาแล้ว ได้เลขมาแล้วบ่ซื้อสิเฮ็ดจั่งใดเอา
อืม
อืม
มันก็ต้องซื้อเท่าใดก็ต้องซื้อคันเขาขายก็ต้องซื้อ เพราะว่าได้มาแล้วก็ต้องซื้อถูกบ่ถูกจั่งว่ากันแต่ว่าต้องซื้อไว้ก่อนนะ
แม่น คืองวด17วังหันล่ะอันเอามาคืนบ่ว่า 70% 50%เด้
แต่ว่าเลขงวดนี้จุดธูปก็ได้
งวดนี้บ่ปู่
181 บ่ค่ะ
181งวดนี้
181
อ๋อ
เพราะว่าศีลแรกนี่ก็เลยจุดธูปเลย
อืม
หลังมื้อเลขออกวันที่18เนาะหลังวันศีลมามื้อหนึ่งวันอาทิตย์ที่18ล่ะมื้อเอาเลข
อืม
หลังวันศีลมา แต่ว่าเลขอยู่น้องแมวนี่ เจ้าของ กับจุดธูปนี่ธูปนี่ไหม้อยู่ประมาณ10 15นาทีนี่ล่ะ
อ่า
บาดนี้ธูปไหม้เบิดแล้วก็เซาเบิ่งธูปมาเบิ่งเลขอยู่น้องแมวประมาณรวมแล้วทั้งหมด2ชั่วโมง
เจ้าเห็นตัวใดบ่เนี่ยค่ะลาย
คนเบิ่ง คนก็เบิ่งอยู่หั่นบ่เซาอีกเที่ยผู้ใดก็คอมเมนต์มาเพิ่นก็ผู้เห็นก็มีเห็น27 47 24อันซุมเขาเจ้าคอมเมนต์มาเขาเจ้าเห็นว่า
อ่า
24 42 27 47
อืม
3คู่นี่ล่ะ
งวดนี้บ่ค่ะ
แต่ว่าเลข 7นี่มีคู่คนผู้ใดเขียนมาก็มีเลข7เบิด
งวดนี้บ่ค่ะ
งวดนี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขที่คนเห็น27นั่นหลายกว่าหมู่ถึง 70-80% ซุมเขาเจ้าคอมเมนต์เข้ามา
อืม
ผู้ใดก็ว่า27 27 27
ปูคลิปมันยังบ่ส่งให้เนี่ย
คลิปมันก็ยัง
เนาะเอามาส่ง
คลิปอัน
ส่งให้
แต่ว่ามาหันโดน
เอามาเบิ่งคอมเมน
2ชั่วโมง
ฮะ
ต์เอามาเบิ่งคอมเมนต์
ตัดส่งเอา
เอามาเบิ่งคอมเมนต์แม่ปู่
ปูสิตัดส่งเอา
บ่เอามาเบิ่งคอมเมนต์ก็ได้ ให้เขาว่าตัวนี้มันเด็ดๆนะที่ตามคนที่เบิ่งมาหลายๆคนเนี่ย
เจ้าของก็เบิ่งแล้ว
ค่ะ
ในตัวเจ้าของ
คอม
อ๋อ
เบิ่ง
เมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะ
อ๋อ อ๋อปูไลฟ์สดบ่ค่ะ
แต่ว่า ไลฟ์สด
บ่ได้ถ่ายเป็นคลิปไว้บ่
บ่ไลฟ์สด
เห็นเป็นตัวเลยบ่ครับ 27 27นั่นไหมครับ
ไลฟ์สดก็ถอดได้คือเก่าแต่ว่า เอามาเบิ่งอยู่ทางนอกเบิ่งตัวน้องแมวบ่เห็นหยัง
ค่ะ อ๋อ
บ่เห็นหยังเนี่ยมันเป็นมันก็น้อยๆเนาะส่ำผมมือเนาะก็บ่เห็น
เบิ่งอยู่ในคลิปมันเห็นติครับ
แต่ว่า
บัดนี้เราต้องมาเบิ่งในนี่จังเห็นในเบิ่งใน
แม่นบ่ครับ
ผู้
เบิ่งในถ่ายนี่
ผู้เปิดเบิ่งดูเดี๋ยวซีรีส์เบิ่งเอาดอกบัดท้ายเห็นคือกระเจ้า
มันนั่น
เลขกันทูบได้181ติครับ
181
แต่ว่าเลขน้องแมวได้27ติครับ
เลขน้องแมวนี่
27กับ 47กับ 24
เขียนใส่กระดาษเนี่ย
2427 47
ค่ะเออเดี๋ยว
สิลืม เขียนใส่กระดาษเนี่ย
ไปสรุปอีกจำได้อยู่ค่ะ
เลขน้องแมวเด้นี่เลขอยู่ตัวน้องแมวแต่ว่างวดก่อน
ผู้ชมมาเบิ่งน้องแมวที่ปูว่าเนาะ เห็นเป็นเจ็ดชัดๆเลยค่ะข้างบนเห็นเป็นอิหยัง
เดี๋ยวเฝ้า
คอมเมนต์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
คนละเสียง
เนาะ เป็นอิหยังเป็นสี่ก็ได้เดินี่
ฮะ
สิดู
เดี๋ยวเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง
สี่ ปลายมันใหญ่ใหญ่พุ่นเนาะ
เดี๋ยว เอาน้องแมวไปก่อนยังไม่เฮ็ดสูตร
สี่นี่เจ็ดตัวนี้น้อยนี่เจ็ดตัวนี้ นี่เจ็ด ตัวนี้สิเป็น4ก็ได้ สิเป็น3ตามผู้เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะค่ะท่านผู้ชม
37 แล้ว
7ชัดนี่
นี่ 37
เอา
เบิ่งหนึ่งคือเป็นเลข8
ปูเห็นบ่นี่
อิหยัง
ปลายทูบซี่
ปูเบิ่งกับผมดูนี่
ออกแท็กซี่
ให้ซี่
นี่เบิ่งเหลี่ยมนี่กับผมดูนี่
ด้ามทูบก็ซี่
37บ่ปูนี่
ใส่
นี่
7ชัดๆเลยค่ะ
นี่ละนี่ละสี่อยู่นี่นี่
นั่น
คนทูบสี่อยู่นี่
นี่7
3กับ7นี่ 3 ก่อนครับ
นี่ 3 บ่
อืม
3นั่นตัวข้างหลังนั่น7
นี่ 3ตัวนี้ 7
สั่งครีมกระจับเงินกระจับทอง
แม่นบ่
ตัวนี้เป็น
ปูว่าคือบ่ ผมว่ามันแม่น
0969499962แดงสกายชาแนล
37 คักๆเลยนี่
4 7 3 7 2 7
โอ้ยเอาแต่ผู้สิเบิ่ง
เนาะแม่นอยู่บ่เห็นบ่คือกันเด้เนาะ
แต่ดีแน่ๆ 7ละ
อันนี้อัน
เบิ่งหนึ่งคือเลข8เอามาเบิ่งที่เพิ่นคอมเมนต์มา ปูไล่สดเนาะปูไล่สดทางเพจเพิ่น
อืม
27 47 27 42โอ้ย2442อ๋อนี่เลขธูป เลขธูปที่ปูจุดเอากับน้องแมวเนาะ181ค่ะ
อันนั้นขากล้องก็เรียงหน้าเรียงหลังบาดนี้เอาไปไว้ไกลก็บ่เห็นเอากี้ลงทางใดขาก็เงื้องขึ้นบาดจักยังว่ายังโอ้ยเห็นผู้อันนั้นก็จักสิเบิ่งรายใดนะก็หันหมุนจานอยู่บ่ปานนั้น
181 7ดินี่
เดี๋ยวถ่ายเลขสูตรก่อนยังไป
หมุนปานลอตเตอรี่
ถ่ายเอาเลขสูตร
7อีหลีค่ะปู
หมุนปานลอตเตอรี่
มันสิเป็น 47นั่นแหละ เป็น37ทั้งเทิงทั้งเทิงเป็นเลข 3
247 บ่ อืมฮะ เออให้ไทยเอาอยู่
ที่แน่ๆก็7ละ นี่7นี่7เนาะ
แต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้เบิ่งโดน
นี่คือ8เนาะ
ถ่ายมานิดเดียวคนก็เห็นเลย
นี่เป็น3
แล้วก็แล้วเลยแล้วก็บ่ให้เบิ่งอีกเบิ่งทีเดียวเท่านั้น
ค่ะ
งวดก่อน แต่มีคนเห็นวับเลยแวบเดียวเท่านั้น ก็บ่ได้สนใจว่าสิเห็นเลขเห็นหยัง
อ๋อผู้หนึ่งว่า577ผู้หนึ่ง42 42
เอาไปทีหลายตัว
อันนี้เด้บอกเขาเจ้าคอมเมนต์ว่า ผู้ไลฟ์สด4275 427แม่นมีเลข3ตัวเนี่ยมีเลข 4เลข2เลข7ตรงกลาง77ไว้ซั่นเด้
247
นี่ผู้คนคอมเมนต์มาเนาะ เจ๊แดงเห็นด้วยกับที่ว่า427เนาะค่ะเนาะ แม่ โอ้ยชัดเนาะค่ะ เอาลงใกล้ๆแห่งชัด27กอดกันกับ
เออ
กอดกันอยู่กับ7นั่นนะ
ร่วม
2อยู่ทางเทิง7อยู่ทางใต้
กอดกันอยู่ที่ให้ว่า
แม่น
ร่วมอาจารย์
นี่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  ต่อกันอยู่นี่แหม่2หาง หางงอมานี่เป็นเลข 2ตัวนี้สิเป็น4เจ๊แดงว่า
กูรู้หวยดิ
เป็น4 4 2 7ตรงนี้ก็สิเป็น 2 ได้
2 ชั่วโมง คันอันไฟกล้องไฟโทรศัพท์บ่เบิดก่อนนั่น หลายกว่านั้นโดนกว่านั้น กล้องมันดับเองเลยบึบเลย มาเบิ่งแม่นหยังล่ะคือเป็นจั่งซี้
มันก็เบิดโดนเลยมันแบตดิ
มันปิดไลฟ์เลยมาเบิ่งอิหยัง บ่กอมันสิเบิดนี่
แบตหมด
ตะกี้สองหาอยู่ตรงนี้เนาะปู่
ก็เสียบอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่าก่อนสิเสียบนั่นมันเตือนแล้วว่าไฟมันเหลือหน่อย
เจ๊แดงกับเบิ่งอยู่
โอ
ก็เลยเอาแนวมาเสียบเสียบแล้วแล้วบาดบัดยามเฮาถ่ายเฮาเพิ่น
้
ตะกี้สองหา
บ่ได้ถ่ายเฮาเปิดไฟหน้ากล้องพร้อมมันจังแจ้งนะ
ชัดๆอยู่ตรงนี้
มันก็เบิดไว้พร้อม
บาดนี้กับค่าเบิ่งแต่นี่ก็บ่ได้สนใจดอกว่าไฟมันสิเบิดบ่เบิดก็เบิ่งเว้ยดับเปิบปานนั้น
เอาผู้
แล้วเลย
ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะแต่เบิ่งยังสิ27ยิ่งชัด2อยู่เทิงๆ7อยู่เทิงใต้ ตัวนี้ก็เป็น2กับหัวตัวนี้ก็เป็น4 2
แต่ว่าเลขงวดนี้สิวนอยู่7คือเก่า
7คือเก่าบ่ค่ะปู่
มันบอกเนาะ
เป็นวนอยู่7คือเก่า7มาหลายหลายแฮง7 คิดว่า 7อันนี้มาเขียนอันนี้ใส่
7กับ 47 74 73ค่ะแค่สองตัว
เขียนสูตรนี่ใส่
72 73 74แค่นี้ล่ะ
เด่นล่าง
เอาปิด
เนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะ ตัวใดก็ คอมเมนต์มาเห็นตัวใดเนาะค่ะ
เด่น
คนคอมเมนต์เห็นหลายก็27
อัน
47 24 42เลขธูปกับ181เนาะค่ะเอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเด้อกับปู่บ้านนา
อยู่นี่บ่ อยู่เล่มนี้
คลิปต่อไปสิมาเอานั่นบ่ปู่
ใส่เนาะ
เลขสูตรปู่เข้า
เด่นบน
นี่ละนี่ละนี่ละเอาแล้ว
ตลอด เอาคลิปต่อไปติดตามเลขคำนวณของปู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ